อ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hary Channel นะฮะ วันนี้อยู่กับสตูดิโอช่อง Hary Channel นะฮะ ก็กะกะอันนึงเนี่ยฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์นะฮะของ เครื่องมือหรือว่า โน้ตบุ๊กตัวหนึ่งนะฮะ ยี่ห้อ Acer นะฮะ เห็นไหมครับ ยี่ห้อ Acer แล้วก็เราจะมาดูว่า Acer ยี่ห้อนี้รุ่นไหนกันนะฮะ สักครู่นะฮะ เอาเปิดพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็นี้ไงฮะ ก็ Acer Aspire นะฮะ สี่เจ็ดห้าสอง นะฮะ เห็นไหมครับ ก็ที่มันเสียก็คือผมได้ลองเอ่ออัปเกรดเอ่อลง Windows ใหม่ แต่ว่าไม่ผ่าน ผมเลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์เสียแน่นอนนะฮะ ก็เลยสั่งฮาร์ดดิสก์เข้ามานะฮะ ประมาณ ห้าร้อย กิกเนี่ยฮะ ก็ Core ไอ สาม นะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็ตามลักษณะนี้นะฮะ ถ้าใคร มีโน้ตบุ๊กรุ่นเดียวกันก็ง่ายเลยนะฮะ วันนี้วันนี้ก็คือช่อง Hary Channel จะมาสาธิตการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ของโน้ตบุ๊กกันนะฮะ ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามดูแล้วกันนะฮะ ขออนุญาตว่า วางลงก่อนนะฮะ ก็อุปกรณ์หลักๆก็คือมีสามนะฮะ สามอย่างด้วยกัน หนึ่ง ไขควงนะฮะ ตามแต่เลยนะครับ ถ้าใครมีไขควงอันไหนก็ไม่ต้องตามผมก็ได้นะฮะ ของผมที่สามารถที่เปลี่ยนหัวได้นะฮะ อันนี้คือความอิสระของไขควงตัวนี้นะฮะ ก็มีหลายแบบแล้วแต่ท่านนะครับ หนึ่งนั่นแหละไขควงท่านต้องมีนะฮะ หนึ่งไขควง สอง แปรงนะฮะ ซื้อที่ไหนก็ได้ฮะ แปรงที่แปรงขัดทาสีอะไรก็ได้นะที่ยังยังใช้งานหรือว่าของมือสองอะไรก็ได้นะฮะ เพื่อความสะอาดใน ฮาร์ดดิสก์หรือว่าที่เราจะแกะเข้าในในฮาร์ดดิสก์ด้านหลังฮาร์ดดิสก์ โน้ตบุ๊กตัวนี้นะฮะ เราจะทำความสะอาดด้วยนะฮะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในโน้ตบุ๊กตัวนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับแปรงนะฮะ ท่านคงคงคงรู้จักดีนะฮะ อันที่สามนะฮะ ไฮไลท์เลยนะฮะ ตัวนี้เราขาดไม่ได้ เพราะผมได้สั่ง จากบริษัท Advice นะฮะ เห็นไหมครับ เอ่อ Advice เอ่อ มีประกันด้วยครับ ประกันสามปีครับ ก็ความจุก็เรามาดู เดี๋ยวผมมาแกะดูก่อนเลยฮะ นี่ครับ ยี่ห้อหนึ่งนะฮะ ยี่ห้อ เอ่อ เอส จี เอส ที ก็ยี่ห้อนี้ก็ดีนะฮะ ราคาถูกด้วย ใช้งานยังไม่มีปัญหา ก็ได้เปลี่ยนให้กับโน้ตบุ๊กหลายตัวเลยนะฮะ ยังไม่เคยมีปัญหานะฮะ ก็เลยลองมาสั่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ความจุก็ประมาณ ห้าร้อย กิกนะฮะ ดูตรงไหน หายังไม่เจอ อ่า ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็อยู่ในส่วนส่วนนี้เลยฮะ ก็ประมาณ ห้าร้อย กิกนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะวางลงก่อนนะฮะ เพื่อเราที่จะทำการไขสกรูนะฮะ เพื่อที่จะเปลี่ยนตัวนี้ครับ ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ ขั้นตอนจะเป็นยังไงนะฮะ ก็จับโน้ตบุ๊กตัวนี้เลยนะฮะ Acer เห็นไหมครับ Acer ตัวออกเทาๆตัวนี้ครับ เราจะมาไขแล้วก็มาเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์กันนะฮะ สักครู่นะฮะ ก็นะฮะ ก็ด้านหลังนี้นะฮะ ก็ส่วนมากก็มีหลายที่เราจะไม่ต้องยุ่งอะไรกับสกรูตัวนี้ตัวนี้นะฮะ เราจะมายุ่งแค่ส่วนนี้เท่านั้นเองนะฮะ ก็ที่นี่ก็ลูกค้าก็ให้ผมมาซ่อมก็คือไม่มีสกรูอยู่แล้วนะฮะ ตัวหนึ่งก็เลยขาดไปตัวหนึ่งฮะ ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เคยมีปัญหาจุดนี้ เรามีสองตัวก็ยึดได้แล้วนะฮะ ก็ที่เราจะทำการไขสกรูก็แค่สองตัวนะฮะ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะแกะส่วนนี้ออกเพื่อเราจะทำการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นี่ฮะ ฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่นี่ฮะ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ นะครับ ง่ายๆครับ ง่ายมากครับ ก็ขั้นตอนแรกก็หยิบไขควงว่าที่จะไขสกรูโน้ตบุ๊กตัวนี้เลยนะฮะ ก็ไขตัวนี้ก่อนฮะ ช้าๆนะฮะ ตามทันไหมครับ ก็ถ้าทำไม่ทันก็ดูคลิปอีกรอบนะฮะ อ่า ก็วาง วางตรงนี้นะฮะ หนึ่ง ก็ไขอีกตัวหนึ่งครับ ก็ง่ายๆฮะ ท่านผู้ชมก็ทำได้แน่นอนฮะ เพราะว่าช่อง Hary Channel เอ่อ คิดว่าง่าย เพราะว่าช่อง Hary Channel ได้ทำมาแล้วนะฮะ ง่าย เหมือนกับปอกกล้วยเข้าปากเลยนะฮะ ก็แกะเลยเลยฮะ แกะเลย ก็จะช้านะฮะ ง่ายนิดเดียวครับ โอ้ Acer ตัวนี้ง่ายนะ โอเคครับ นี้ครับ ฝาหลังที่แกะออกมาแล้วนะฮะ เราก็ทำความสะอาดก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่งเพื่อให้ เอ่อ ให้มัน มันดูสะอาดตานะฮะ เอ่อ ก็ปัดปัดไปก็ง่ายเองฮะ เราจะเป็นช่างก็ต้องดูแลความสะอาดด้วยนะฮะ ของลูกค้านี่ต้อง เอ่อ ต้องให้ดีหน่อย ก็วางตรงนี้นะฮะ อ่า นะฮะ เรามาดูในส่วนที่เราต้องมาไขสกรูอีก เอ่อ อีกห้าตัวนะฮะผมคิดว่านะฮะแน่นอนห้าตัวนะฮะคือเราไม่ต้องแกะอันนี้ก่อนนะฮะเห็นไหมครับผมยกสูงๆให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ดูเลยนะฮะเราจะทำการแกะ ตัวนี้ครับตัวแรกนะฮะเห็นไหมครับตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้า ช้าอีกครั้งหนึ่งฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้านะครับถ้าพร้อมแล้วนะผมจะไขเลยนะฮะ หยิบไขควง ไขมาเลยครับ อย่าไปคิดมากนะครับ อย่าไปเกรงฮะ อ่าได้แล้วนะฮะแกะมาแล้วก็วางตรงนี้ครับ วางที่ที่ว่างๆอย่าให้มันเอ่อต้องดูดูดีๆหน่อยฮะเดี๋ยวมันหายฮะมันเล็กมากฮะ ก็ตัวที่หนึ่งตัวที่สองแล้วนะฮะ ไปแล้วนะครับตัวที่สอง ก็ตั้งไว้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองแล้วนะฮะ ตัวที่สามครับ ไปเลย ตัวที่สี่ครับ ตั้งไว้ ตัวที่ห้าครับตัวสุดท้ายครับ เราจะทำการ แกะ ฮาร์ดดิสก์ตัวเก่ากันฮะเพราะว่าฮาร์ดดิสก์ตัวเก่ามันเสียครับ มันลง Windows ไม่ได้นะฮะเลยต้องแกะต้องเปลี่ยนใหม่แน่นอนฮะเพราะว่าเรายังอยากจะใช้ โน้ตบุ๊กตัวนี้อยู่นะฮะนี่ก็คือผมรีวิวของของเครื่องลูกค้านะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะ ผมขออนุญาตตั้งไว้นะฮะ ตั้งไว้ก่อน วัสดุในการแกะนะฮะ โอ้โหเราจะมาแกะตรงไหนดีนะฮะ หยิบไม่ถูกเลยนะฮะต้องดูช่อง Hary Channel นะฮะว่าเราจะทำการแกะยังไงใส่ยังไง ง่ายๆนะฮะ ก็ ก็เราก็จับตรงนี้แล้วก็ดึง ดึงไปทางด้านขวามือของ ของผมนะฮะ เพื่อที่จะทำการแกะตัวที่รองฮาร์ดดิสก์ไว้นะฮะโอเคนะฮะ แป๊บหนึ่งฮะ โอ้ แกะออกมาแล้วนะฮะโอ้โห นี่ไงครับ ตัวรองของฮาร์ดดิสก์ในโน้ตบุ๊กนะฮะ ของยี่ห้อหนึ่งชื่อยี่ห้อ Acer นะฮะ ก็ตั้งไว้ฮะ ตรงนี้ที่ว่างๆนี่ฮะ แล้วจะทำแกะทำการแกะฮาร์ดดิสก์แล้วนะฮะ ของตัวเก่าที่เสียนะครับ สังเกตดูให้ดีนะฮะ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จับ ตรงนี้ แล้วก็ดึงออกมา โอ้ ง่ายนิดเดียวฮะ เรียบร้อยเลยฮะ หลุดออกมาแล้วนะฮะ เป็นยี่ห้อหนึ่ง อ้าว ยี่ห้อซีเกตนะฮะ เห็นไหมครับ จำนวนกิกก็คือ ห้าร้อย กิกนะฮะ ก็ไม่มากฮะ เรียบร้อยแล้วฮะ ก็ตั้งไว้นะฮะ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วฮะ ตัวนี้ก็คือเสีย เดี๋ยวจะเราจะทำการ ใส่ตัวใหม่กันนะฮะ คือยี่ห้อนี้ฮะ ยี่ห้อ เอส จี เอส ที ฮะ ก็ จำนวนกิกก็เหมือนกันนะฮะ ก็ ห้าร้อย กิกเท่านั้นเอง ก็มีแปะ ประกันแอดไว้อยู่นะฮะ ช่องนี้ฮะ เห็นไหมครับ คุณผู้ชม คุณผู้ฟัง ก็จำนวนกิกก็ ห้าร้อย กิกเหมือนเดิมฮะ ก็เหมือนตัวเก่าที่ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะฮะ ก็ขั้นตอนก็ง่ายๆฮะ ก็จับมันคว่ำอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ดูดูดีๆด้วยนะฮะ จุดนี้ที่เราจะเชื่อมต่อของสายแพรตัวนี้นะฮะ ขั้นตอนการใส่ก็ง่ายมากฮะ แป๊บนึงฮะ ถ่ายทำอยู่ก็เลย ยากนิดนึง การถือฮะ สักครู่นะฮะ โอ้ ตั้งไว้นะฮะ ก็ แล้วก็ดึงเข้ามาในนี้เลยที่เสียบเลยปั๊บ โอ้ เรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับคุณผู้ชมผู้ฟัง แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ก็เรามาต้องเราใส่ที่รองตัวนี้ฮะ ที่รองฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ครับ ง่ายนิดเดียวครับ ก็ตั้งไว้ แล้วก็ ดึงเข้าหากันฮะ ก็เรียบร้อยครับ ทีนี้เรามาไขไขควงแล้วกันนะฮะ ก็อันดับแรกก็ต้องไขควงตัวนี้ฮะ ตัวสีดำตัวเล็ก ที่สุดครับ ไขไขครับ เรียบร้อยครับ ตัวหนึ่ง ตัว ตัวที่สองครับ ตัวที่สามครับ แค่นี้เองครับ น้องๆหนูๆก็ทำได้แน่นอนครับ แค่ดูช่อง Hary Channel Baru tiga pun. เรียบร้อยครับ อันเป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจในการ เอ่อ เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ของโน้ตบุ๊กตัวนี้นะฮะ Acer นะครับ ยี่ห้อหนึ่ง ยี่ห้อ Acer นะครับ ก็ขั้นตอนในการปิดฝาก็ง่ายนิดเดียวครับ ก็เราก็เอาตัวนี้ก็แยงเข้าไปข้างหน้า ข้างหน้าอีกนิดนึง แล้วก็ตั้งไว้อย่างนี้ครับ เข้าหรือยังครับ อ๋อ ยังไม่เข้าครับ อ๋อ ข้างหลังครับ โอ้ เรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการไข เอ่อ ควงเข้ากลับมาที่เดิมฮะ ตัวนี้ง่ายนิดเดียวครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการเปลี่ยน อ่า ฮาร์ดดิสก์ของ Notebook Acer นะฮะ เรียบร้อยขั้นตอนนี้นะฮะ ผมจะทำไขอย่างรวดเร็วนะฮะ เพื่ออย่าเสียเวลาก็เรียบร้อยครับ ตัวนี้ฮะ Notebook Acer ตัวนี้ก็ ช่อง Hary Channel ก็ได้ทำการสาธิตขั้นตอนการเปลี่ยน ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะฮะ เรียบร้อยเลยนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามช่อง Hary Channel นะฮะ ก็ใครที่ยังไม่เข้าใจการขั้นตอนการเปลี่ยนก็คือคอมเมนต์เข้า คลิปด้านล่างนี้เลยนะฮะ ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามช่อง Hary Channel นะครับ สวัสดีครับ